ตื้อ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 โดนไหมว่าเอาไม่โดน โดนไหมว่าเอาไม่โดน โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผม uke-uke กับโคโรคิโรจัง
อ๋อเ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 อวะเอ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 วะเอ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 
อ่ะร้องร้อง
ทำไมเคยได้ยินเพลงไงเอ
เฮ้ยเคยดิเฮ้ยร้องนี่ร้องนี่
วะเอเอเอ เอเอวะเอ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 วะเอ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 ยังไงเราม
เฮ้ยมันัไม่มีตอนเริ่มเหรอมันไม่มีตอนเริ่มเหรอ
นร้องอย่างนี้หรือเปล่านะ ได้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 จ้ะ
<laughs> นายจ๋ามาจากไหน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่โว้ยเอ
มันร้องว่าอะไร
อดิ ไม่รู้ อะไรจะโจดอะไรสักอย่างอะ
เธอไปดูดิเธอไปดูเธอไปฟังเธอลองดูดิ
เออเออเออ
ยัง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 
โอเคนะผมวันนี้นะเราอยู่กันใน
อ่ะเอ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 วะเอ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 
Minecraft Lucky Block นะครับผมเราจะมาเปิด Lucky Block บู เราบู
เธอ
ดิ ฮะ
ดึกดึกกายาหอน
นะครับผมโอเคไอเธอรู้ไหมว่าที่เขาสร้างมันคืออะไร
อ๋อมันไอ้นี่ไง
อะไรอ่ะเฮ้ยคุณรู้ไหมอ่ะ
มันลอยได้มันลอยได้ทุกคนมันลอยได้
คุณรู้มันคืออะไร
มันคือมันคือมันคือไก่ย่างนั่นปีกไก่
มั่วแล้วเอาดีๆดิเอาดีๆเอาดีๆ
แล้วก็นี่เป็นหางไก่ มันคือไก่ย่างอะฉัน
โอ้ยมันคือธนูคิวปิดเนี่ยยิงความรักแบบว่าให้เรากับเธอรักกันอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เออมันอ้วกเหรอมันอ้วกเหรอ โอเคมาเรามาเปิดลัคกี้บอกกันเลยนะมีหกสิบสี่กล่องนะ
ไปแล้วนะ
เออเอาดิว้าวคุกกี้เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมภาษามันมั่วอย่างงี้มันคืออะไรไม่รู้ลองซะหน่อยละกันอุ้ยคนลงก็ได้เหมือนกันอ่ะ อู้ไม่เป็นไรเลย
โอ้เธอเลือดหายไปเยอะเลยอะ
จริงเหรอหายไปแค่ไหน
จริงเธอลองโดนไหม
แล้วมัน infinity นี่นะ โอ้ว้าวอ่ะ
โอ้เธอลองโดนดู
อ่ะโอ้โห โอ้สองทีตายอุ้ยได้
ใช่ไหม
emerald
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ้า
อ้าว <laughs> โดน monster ยิงเหรอเฮ้ยโนละอาพันเฟรมอะไรไม่รู้อุ้ยเก็บมาแล้วหนืดทิ้งแม่งเลย ไม่เหลือไม่เกี่ยว
เกี่ยวเน็ตเธอเน่า
น่าจะเกี่ยวนะเฮ้ยอุ้ยธนูอะไรอ่ะ อู้ชื่อมั่วอีกแล้วว้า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 วฟู ฟู ฟู
โอ้ยเธอเราขี้เกียจเดิน
งอนนี่ดิขี้เกียจเดินก็บอกดิ
เราขอให้เธออ้วนไปตลอดชีวิต
นี่ไง เฮ้ย
เราขอให้เธออ้วนไปตลอดชีวิต
เธอรับเราได้เหรอถ้าเราอ้วนตลอดชีวิตอ่ะ
อ้าวนั่นเป็นเรื่องของแฟนเธอไม่ใช่เรา
เอาเหรอเธอไม่ใช่แฟนเราเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วแฟนเราใครอ่ะ
นั่นดิ
Okay.
<laughs> มันไม่ตายหรอกเธอมันเดินช้าอย่างกระเต่าอ่ะอันนี้ไม่รู้แล้วอันนี้ปิดไม่ทันนะ
อ่ะ
อันนี้ปิดไม่ทันนะ ถึงจะเห็นแล้วก็เถอะว้าเฮ้ยปิดทันไหมอ่าปิดให้ตัวเองทันปิดให้เธอไม่ทันเข้าใจปะ
เราปลอม
โอ้
ปลอม
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วปิดให้ตัวเองทันปิดให้ตัวเองทันแต่ปิดให้เธอไม่ทันอู้ โอ้ my god แปรเพียบ ฟู
เราตายแล้ว
อ้าวทำไมตายอ่ะ เฮ้ยทำไมเธอยังไฟลุกอยู่เลยเธอเกินใหม่แล้วอ่ะเธอเก็บอะไรไปหรือเปล่าบางบางอย่างมันจะติดเอฟเฟกต์อะเธอเก็บอะไรแปลกๆมาปะ
ไฟลุก ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลองดูดิ เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งเก็บอะไรมาลองดูดิทิ้งทิ้งมันออกไปเอออันนี้เปล่า
ไม่ใช่
แล้วลองทิ้งมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวตายเกินใหม่อ่านี่ไงหายแล้วเออแสดงว่าใช่โอ้
อ๋อหายแล้ว
เออ
อ๋อเราโดนด้วยเธอเราเรามีกล่องเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ยังอยู่กล่องอยู่แค่ข้างหลังนี่เองเดินเดินวันนี้นึงก็เจอแล้วดิ
เออเธออย่ามุยกล่อง
อะไรเหรอ เราไม่ขโมยหรอกเฮ้ยอย่ายิงหลบทานไอ้กวกนี่ หินมา
อ๋อโดนอีกแล้ว
อ้าว เขาปิดให้ไม่ทันนะเขาไม่เห็นโทษทีนะ หุยอะไรดรอปลงเออ ลูกธนู ไม่ดีใจหรอกนะ อยากได้แร่อุ้ยโอ้โหได้มาตั้งหนึ่งอัน
ธนูเยอะมาก
จริง ธนูหลากหลาย หน้าตาเหมือนกันเอ้ยไม่เหมือนหน้าตาไม่เหมือนแต่ status เหมือนกัน อุ้ยว่ะอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ธนูเยอะมากอ่ะ
มันคือลัคกี้บล็อกธนูมันก็เลยธนูเยอะยังไงล่ะโอ้ย จะตุยอีกแล้วอ่ะโอ้ยมึงขยันเกิดจริงๆเอเวน
โอ้ได้ไอ้นี่แล้ว
โว้ธนู ธนูร่วงมาเต็มเลยโหโล
โอ้โหไม่มีประโยชน์เลย
อุ้ยอุ้ยธนูนี้ที่
อ้า
น่าจะของดีว้าอ้อ ตายด้วยเลย
ตาย
ให้ตายเถอะ
อ้าตายอีกแล้ว
<laughs> หันไปเห็นแล้วก็หัวปิวเลยนะฮะ เดี๋ยวโคโรนี่กระดิ่ง
อ้าตายอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเธอเมื่อกี้ไอ้ที่เธอเปิดได้ลูกธนูอ่ะมันกลายเป็นคุกกี้ไปแล้วเว้ยแค่เดินมาดูดิ
อ๋อใช่
อยู่มันก็กลายเป็นคุกกี้ต่อหน้าต่อตา
เธอเมื่อกี้เราเปิดกล่องได้กล่อง
ก็เออนั่นแหละ <laughs> เปิดกล่องได้กล่อง เฮ้ยนี่รู้อะไรอ่ะมันมันเท่จังเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนึกว่าเอามาจากไรเดอร์หูคายชิเป่งเลย โคตรเหมือน ธนูอันจิ๋วเลย
อ้า
วู้ฮู้ เธอเป็นไรเหรอ อ๋อมี monster นึกว่าเป็นอะไร โอ้ยแมวมาร้องอะไรแถวนี้เงี้ยวเงี้ยวโอ้ยเปิดตาเปิดตาอยู่อย่างเงี้ยแหละวันเนี้ยเธอ ไม่ต้องทำอะไรเละจริง
มันมีแต่ธนูไม่มีอะไรเลย
แล้วคือมีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือเราอ่ะไม่ได้ใส่ไอ้นี่มาเว้ยไอ้ใบที่เราสุ่มกันสุดท้ายอ่ะที่แบบว่าห้ามนู่นห้ามนี่อ่ะดีนะเราไม่แบบว่าห้ามใช้ธนูอ่ะเพราะว่ามันไม่ดบดาบเลย <laughs> ถ้าห้ามใช้ธนูนี่คือตายอ่ะเพเลย <laughs> เฮ้ยออกอะไร
มันมีตัวหนึ่งกำลังตามฆ่าเราอยู่เธอช่วยลบมันออกมาได้ไหม
โอ้ โอเคเรียบร้อย อ๋อ พอเรา พอเรามาเปิดขวางทางเขาอะแล้วเขาก็โดนยิงตาย จ่าใจจ่าใจ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แก๊สไง นี่เธอมันสามารถตีลูกๆที่มันปล่อยมาสวนกลับไปได้ ลองตีกลับเลย ตีโดนตีโดน เดี๋ยวตีโดนดิเฮ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไปล่อให้มันไปยิงกันนั้นทำไมอะ
ถ้าเราไม่เอาปิดมันสักที
เราอยากให้เธอลองสู้
นี่คืออะไรนี่
นี่คือตุ๊กตาหิมะไง
อ้าวโดนตายเฉยเลย
Do you want to build a snowman? วู้ไดเร่มาว้าว เฮ้ย
อ๋อ
เธอเหลือกี่กล่องเขาเหลือสิบแปดอุ้ยมันออกมาอีกแล้วไอ้โอ้ย
เราเหลือแปดกล่องเอง
โอ้ยแปดกล่องเองเหรอ
อืม
เขาต้องมานั่งปิดมอนเขาตายบ่อยด้วยอะไรเงี้ยแบบเลยช้า
เออเราเป็นอะไรไม่รู้
ไหนอะจะเป็นไรเกิดอะไรขึ้น
เราเปิดได้อะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็มาที่ไหนก็ไม่รู้
จริงเหรอ
จริง เธอวาร์ปเราไปหาเธอนะ
ได้ อ้าว ไม่มาเลย
อ้าว อ้าว
อ้าวเซิร์ฟค้าง
อ้าว
อะไรเหรอ
ไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เซิร์ฟค้างแต่เธออะกดทิ้งของที่เธอเพิ่งเก็บมาเพราะว่ามันน่าจะพออันนั้นแหละ โอเคมากลับมาแล้วสรุปรีเซิร์ฟนะโคโรของหายหมดตัวแต่ว่าเสกกล่องกลับมาให้เท่าเดิมแล้วก็เสกธนูให้ไปจริงๆไม่ได้เสกเอาของพี่ให้ไปนะเพราะว่าธนูอ่ามันคล้ายๆกันอะเนาะ
เธอไม่ได้เอาที่เปิดกล่องให้เรา
อ่ะเอาไป <laughs> ตอนนี้ครับโคโรเหลือเจ็ดกล่องพี่เหลือสิบสี่กล่องนะครับเฮ้ย มาถึงก็เจอเลยถ้าทำไมโคโรลงไปเปิดในรูนั่นน่ะประมาณสิบสี่กล่องสุดท้ายก็คือเป็น monster ไปแล้วประมาณสิบสองกล่อง <laughs> มาสบชีวิต
ตุยเย่ไปแล้ว
อืม
ตุยเย่ไปแล้ว
เขาเปิดหมดแล้ว เธอเหลือไหมเปิดหมดยัง
อีกกล่องหนึ่ง
โอเค
เศร้ามากเลยของหาย
โอ้ยแล้วจะตีเขาทำไมล่ะ
ว่าง
มามาโคโรกดตุ่มคือถ้านับแร่ตอนนี้คือพี่ชนะใช่ไหมเพราะว่าโคโรไม่มีแร่
อ้าวกดแล้วมันไปไหนแล้ววะ
ฮะ
อ๋ออยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรวะ
อ๋อเรามีแร่
แร่อะไร
เพชร
โอ้ โอเค มาเขากดบ้าง ของเขาได้เป็น ยึดหมวกคนเราเอาหมวกมา ไม่มีหมวกเท่าไหร่เอามาให้หมด นะโคโลของโคโลคือ
ห้ามใส่รองเท้า
โอเคไม่มีรองเท้าอยู่เลย <laughs> เฮ้ยมีนี่หว่าชิบหายโอ้ใจเลยเฮ้ยแล้วเสื้อเขาหายไปไหนอะ เฮ้ยจำได้ว่าเขามีเสื้อ เอาเราไปยิงกัน <laughs> เราไปยิงตอนนั้นทำไมเหรอ
อ่ะมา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 
มา
มันไม่อะไรเลย
เออไม่มีเหมือนกันแหละมา
แล้วคุณยังไม่ได้บอกเลยว่าแร่ใครชนะ
แร่เราชนะไงเรามีแร่เธอไม่มีแร่เธอมีแค่สามอัน
เราม
เธอมีแค่นั้นแหละเรามีเยอะกว่าเธอลองไปดูในกล่องเราดิ
ี เอามาเลย
สู้เลยใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเล็งค้างโกงเหรอ มา สามสองหนึ่งมา ชิดดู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  โดนไหมว่าเอาไม่โดน โดนไหมว่าเอาไม่โดนเอ้ยยังไม่โดนอีก เอ้ยโดนแล้วเจ็บเปล่า เข้ามั่งปะเนี่ย โอ้โหอ้าว อ้าว
ตายแล้ว
อ้าวสองสองทีสองทีเหรอ เอาละ
ก็มันไม่มีอะไรเลย
<laughs> เขาล้ม เดี๋ยว เขาล้มลองยิงเขาดิ โอ้โหถ้าโดนนี่เราตาย <laughs> โคตรแรง แรงเกิน โอ้ my god อย่าอย่าจุดอย่าจุด เอ้ยเอ้ยจะ นี่เลย เอ้ยเอ้ยจะเอ้ยเฮ้ยเอ้ยจะ เอ้ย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  โอเค โอเคครับผมวันนี้ก็จบลงไปกับชัยชนะของพี่แล้วก็ของ ไม่มีดีกว่าโคโรเพ <laughs> โอเคครับผมพี่ชนะทางนับเพชรนับทองแล้วก็ต่อสู้นะโอ้ยเราอย่ายิงเขาอย่ายิงเขาเอ้ยเอ้ยระเบิดไปได้เลย
โอ้ยขอทีนึงได้ไหมอ่ะ
อ่าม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 าหันตูดหันตูดให้ยิงคุณครูครับเชิญทำโทษผมได้เลยครับ
ตูดงอนด้วย
อ๋อ โอเคครับผมวันนี้อุ้ยธนูเท่มาก โอเคครับผมวันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ปัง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 
อ้าวเมื่อกี้เหมือนมีระเบิดทำไมไม่ระเบิด